เนสกาแฟ Blend and Brew ภูมิใจเสนอ อภินิหารโชคทองสะท้านฟ้า
ศิษย์พี่โป๊ป ข้ามีของมงคลมาให้
แสดงนำโดย อุ้ยเสี่ยวโป๊บ และจันเจมส์ อุ้ยเสี่ยวโป๊บลอยมาแล้วชวับ
ไหนล่ะของมงคลของเจ้า
เอาไม่เปิด มังกรนอนนิ่งเลย ยังไงจันเจมส์เอากุญแจไหม
รวบรวมลมปราณครั้งสุดท้าย
โอ้ my god
จีสิงคังเก่าเหาลู่โซ่ฝู
สิริมงคล ร่ำรวย โชคดี
โอ้โหเยอะจังอ่านไม่ทัน
สุดยอดแก้วมงคลทั้ง8
หูล้ำมากสแกน AR ได้ด้วย
ยุคไหนว่าได้มีโทรศัพท์ด้วย
เอามาจากไหนเนี่ยศิษย์น้อง
นี่เลยแค่ซื้อเนสกาแฟ Blend and Brew หรือเนสกาแฟอเมริกาโน่รสใดก็ได้ครบ219 บาทรับฟรีไปเลยสิพี่
เฉียบศิษย์น้อง เตรียมรับโชคใหญ่จากข้า
โอ้ยผ่านหัวสิวผิวเกือบถลอก
โชคทองสถานฟ้ารวยทุกสัปดาห์กว่า10 ล้าน
แจกใหญ่แก้วมังกรทองคำมูลค่ากว่า2 ล้านบาท
โอ้เดี๋ยว ยังไม่หมด
ยังมีอีกเหรอ
แจกทุกสัปดาห์กับสร้อยคอพร้อมจี้ทองคำหนัก1 บาท
โอ้โหแจกโหดเหมือนโกรธใครมา
เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรแบบบนซองเปล่าเนสกาแฟ5ซองส่งมาตามที่อยู่นี้ถึง31 มีนาคม 2563
ยิ่งดื่มยิ่งเฮงส่งเลย
เฮ้ยส่งบ้างดีกว่า